โอกาสไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนมองเห็น เพราะถ้าทุกคนมองเห็นสิ่งนั้นไม่เรียกว่าโอกาส ชารอนโรส มาสเตอร์ธนานันนาทองลาย ผู้หญิงที่มีความฝัน สวัสดีค่ะ ขอบคุณ Atomy Thailand นะคะ ที่ให้โอกาสในการแบ่งปันในวันนี้ค่ะ พี่นันเองนะคะ เข้าเรื่องเลยเพราะว่าเวลาน้อย มารู้จักกันก่อนนิดนึง เดิมทีเนี่ยเป็นเด็กต่างจังหวัดนะ เดิมทีเป็นเด็กต่างจังหวัด เกิดที่กาฬสินธุ์เติบโตที่กาฬสินธุ์แล้วก็มีโอกาสได้เข้ามาเรียนที่กรุงเทพ ด้วยความที่ยากจน ความจนไม่เคยทำร้ายเรานะ confirm ความจนจะทำให้เราแข็งแกร่ง แต่ลูกคนจนก็ตั้งใจเรียนจนกระทั่งมีโอกาสได้เข้ามาเรียนในฐานะนักศึกษาทุนโครงการช้างเผือกมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์จบสาขาสถิตินะคะพอจบแล้วก็ต้องรีบทำงานเพราะว่าขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือที่ท่วมท้นค่ะ พอจบแล้วทำงานเลยเพราะว่าพ่อแม่รอคอยความสำเร็จอยู่ ก็เริ่มต้นจากการไปเป็นพนักงานประจำนะคะแล้วก็ได้คำตอบภายใน 4 เดือนว่าไม่พอที่จะสานฝันของเรา เนื่องจากเราเป็นคนที่มีความฝันเยอะ บ้านก็จนน้องก็เยอะ พ่อแม่ก็ยากจนหนี้สินเยอะแยะนะคะ ครอบครัวชาวนาสิ่งที่ส่งต่อให้ทายาทก็คือความจนค่ะ แล้วก็หนี้สินนะคะ ดังนั้นเราก็เป็นมนุษย์ล่าเงิน 4 เดือนทำงานประจำอยู่ ไม่ตอบโจทย์ก็หาโอกาสค่ะ มองหาโอกาสอย่างที่บอกอะค่ะ โอกาสมันมีอยู่รอบตัวเราเพียงแต่ว่าเราจะมองเห็นไหม ถ้าคนมองเห็นแล้วมันไม่ใช่โอกาสเพราะทุกคนจะแย่งกัน อย่างที่เรามานั่งอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าโอกาส เพราะคนข้างนอกมองไม่เห็น ถูกไหมคะ ไปชวนเขาก็บอกบ้าแล้วเขาบอกเราบ้า พี่นันก็เริ่มต้นหาโอกาสโดยการเข้าไปเป็นนักขาย ในสมัยโน้นน่ะ37 ปีที่แล้วการเป็นนักขายเนี่ยประกันชีวิตไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ ค่อนข้างจะยากถึงยากมากเลย แต่ว่า สิ่งใดที่เราต้องการน่ะมนุษย์ต้องการปรารถนาแรงกล้าเราจะฝ่าฟันเนาะแล้วก็พี่นันก็สามารถที่จะ ประสบความสำเร็จในฐานะของนักขายประกันชีวิตมืออาชีพคนหนึ่งนะคะ แต่ทุกคนจะมีช่วงที่โชคชะตามันเข้ามาทักทายเรา ตอนนั้นแหละเขาเรียกว่าโอกาสครั้งใหม่ โอกาสครั้งใหม่มันเข้ามาค่ะ พี่นันก็ทำงานมา 37 ปี ชีวิตน่าจะอยู่ settle ได้ละ แต่ การมองไปข้างหน้า เครื่องมือที่พาเรามาถึงจุดนี้ อาจจะไม่ใช่สำหรับที่พาเราไปในอนาคตข้างหน้านะคะ อะโทมี่เข้ามาเป็นโอกาสครั้งใหม่ในชีวิต พี่นันมองเห็นโอกาสที่ชื่ออะโทมี่ เหมือนกับที่ทุกๆท่านในห้องนี้มองเห็นค่ะ ถ้าท่านไม่มองเห็นว่าอะโทมี่คือโอกาส ท่านไม่ฝ่ารถติดมา แล้ววันนี้คือวันที่คัดคนใช่ไหมคะ คัดอิมพีเรียลตัวจริงเลย เพราะหลายคนกลับนะคะ เพราะบอกมีประท้วงใช่ไหมคะ เก็บชีวิตไว้เป็นอิมพีเรียลดีกว่านะคะบางคนถอยเลยค่ะ ดังนั้นวันนี้มันคัดคนค่ะ เอาปรบมือให้อิมพีเรียลทุกคนค่ะ คุณคือ คุณคือ Candidate Imperial Master ทุกคนในห้องนี้ถ่ายรูปไว้เลยนะคะ แล้วก็ โอกาสที่ชื่ออะโทมี่เป็นโอกาสที่มาพร้อมกับ no risk คือไม่มีความเสี่ยงภัยเลย พี่นันอยู่ในธุรกิจประกันภัยประกันชีวิตมา เราต้องโอนย้ายความเสี่ยงทุกรูปแบบออกจากการลงทุน ชีวิตเราคือการลงทุนนะคะ ลงทุนในลูกก็คือการลงทุน ลงทุนในการศึกษาลงทุนในการทำงานคือลงทุนหมด โอกาสทุกโอกาสมาพร้อมความเสี่ยง การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะคะ High risk high return ถูกไหม ยิ่งเสี่ยงสูง ยิ่งผลตอบแทนสูงใช่ไหมคะ ดังนั้นอะโทมี่นี่ผลตอบแทนสูงไหมคะ แต่มีความเสี่ยงไหม บางคนบอกว่าไม่จริงหรอกความเสี่ยงเยอะแยะ เอามาไล่เรียงกันว่าอะโทมี่มีความเสี่ยงอะไร อะโทมี่เป็นธุรกิจที่ท่านจะสามารถสร้างรายได้นะคะ สิ่งที่พี่นันมองเห็น สร้างรายได้สร้าง asset หรือสินทรัพย์ ที่มหาศาลให้กับเราเลย มหาศาลขนาดไหนก็รายได้เดือนละ 3 ล้านตลอดชีวิตที่น้องแบงค์อธิบายเมื่อกี้ 1,800 ล้าน เป็น asset หรือทรัพย์สินขนาดมหาศาลหรือไม่ ใหญ่มากค่ะ นี่คือโอกาสที่ทุกท่านมองเห็นนะ แต่หลายคนมองไม่เห็นเขาบอกว่าเราบ้าถูกไหมคะ แต่การสร้างรายได้นี้ อาจจะมองว่า ไม่เห็นได้เงินเลยอ่ะ ได้เงินช้า ไปทำอย่างอื่นดีกว่าถูกไหมคะ ถ้ามองดีๆ ทุกท่านได้กำไรตั้งแต่ท่านเดินเข้ามาอยู่ในอะโทมี่แล้ว การได้ใช้สินค้าดีราคาถูกถูกไหมคะ แค่ซื้อยาสีฟันใช้ก็กำไรแล้ว นะ ทุกคนมีประสบการณ์ที่ดีกับผลิตภัณฑ์ทั้งนั้นถึงได้มานั่งเป็นนักธุรกิจที่ถูกคัดเลือกมาโดยจักรวาลในวันนี้นะคะทุกท่านถูกคัดเลือกมาแล้วนะ แล้วก็การไม่กำหนดให้เราซื้ออะไรต่ออะไรบังคับเรายุบยับไปหมด นั่นคือความ ไม่มีภาระไม่มีความเสี่ยง เราลงทุนด้วย0 บาทนะคะแล้วก็การไม่จำกัดชั้นลึกแผนการตลาดเรา ทุกวันนี้เปิดไปกี่ประเทศแล้วคะ 27 ประเทศ ถ้ามองในแง่ของการลงทุนก็นี่คือการทำ asset allocation คือการกระจายความเสี่ยงไปทั่วโลก ถ้าวันหนึ่งประเทศไทย มีภาวะวิกฤตอะไรมีโรคร้ายระบาดหรือว่าภัยพิบัติหรือสงคราม แต่ต่างประเทศยังทำงานได้ถูกไหมคะ ถ้าเรามองง่ายๆตอนนี้เรามีปัญหาชายแดนใช่ไหม ถ้าเป็นคนที่ทำธุรกิจส่งออกไปประเทศกัมพูชาเป็นไงคะตอนนี้ เรียบร้อยเลยนะคะ แต่ธุรกิจอะโทมี่ถ้าท่านมี partner อยู่กัมพูชามีปัญหาไหม ไม่มีค่ะ เพราะว่าเราไม่ต้องส่งของข้ามพรมแดนอะโทมี่ไปเปิดให้เราเรียบร้อย นี่คือโอกาสมหาศาลในการที่เราจะได้ทำ global business ที่แท้จริง แล้วทุกประเทศที่อะโทมี่ไปเปิดเป็นประเทศที่เขาเรียกว่าเป็น key point ของโลกใบนี้ GDP อันดับสูง นะติด1ใน 15 ของ GDP โลกบริษัทไปเปิดเรียบร้อยแล้ว อยู่ที่ท่านเห็นไหมโอกาสนี้ แล้วทำการตลาดไหม แล้วโอกาสนี้มาพร้อมกับไม่ต้องลงทุนเลย ให้ทุกท่านใช้ฟรีๆไงคะ เราเป็นธุรกิจแบบไหน เราเป็นธุรกิจแบบแพลตฟอร์ม แพลตฟอร์มคือธุรกิจที่ถ้าคนไม่เข้าใจแพลตฟอร์มจะคิดว่าก็แค่แพลตฟอร์มไงคะแต่คุณลองไปดูอายุน้อยร้อยล้านที่เขาสร้างแพลตฟอร์มสิคะเขาลงทุนมหาศาลขนาดไหน เราไม่เก่งจริงเราทุนไม่หนาจริงเราไม่รวยจริงเราไม่แน่จริงเราไม่สามารถสร้างแพลตฟอร์มได้นะคะ และธุรกิจที่จะทำให้คนเป็นคนรวยได้คนธรรมดาเป็นคนรวยได้ก็คือคนที่มีแพลตฟอร์มเป็นของตัวเอง ซึ่งท่านประธานออกแบบธุรกิจ Post Platform Business มาให้เราในชื่อว่า Atomy เนี่ยแหละค่ะ ให้เราใช้ฟรีๆเอาปรบมือท่านประธานหน่อยค่ะ ถ้าท่านไหนที่มอง Atomy ว่าโอ้ยเป็นธุรกิจเครือข่ายขายตรงทุกท่านยังมองแค่ ผิวๆเผินๆนะคะเปลือกนอกแต่จริงๆแล้วธุรกิจ Atomy คือธุรกิจแพลตฟอร์มบวกกับ multi-level marketing มันเป็นไฮบริดค่ะเป็นผสมผสานเป็นลูกครึ่ง ความหมายคือเรากำลังทำธุรกิจกระจายสินค้าซึ่งเป็นสินค้าที่ทุกบ้านต้องใช้แม้แต่มีสงครามก็ยังต้องแปรงฟัน แล้วทุกบ้านต้องแปรงฟันต้องสระผมเป็นสินค้าที่คุณต้องใช้ในแพลตฟอร์มอื่นอยู่แล้วแต่ถ้าไปซื้อแพลตฟอร์มอื่นมีโอกาสได้เดือนละ3 ล้านไหมคะ โอ้โหงั้นก็ซื้อลอตเตอรี่ที่อะโทมี่เถอะนะคะผ่านการแปรงฟันในทุกๆวัน แล้วมันนำมาสู่อะไร กำไรที่มันเกิดขึ้นในระหว่างทาง ยังไม่ไปถึงหรอกเดือนละ3 ล้านแต่มีกำไรแล้วได้ใช้สินค้ามีกำไรแล้วแล้วกำไรข้อที่2คือ ธุรกิจที่แก้ปัญหาในชีวิต ให้กับพี่นันเองและทุกคนในครอบครัวโจทย์ใหญ่ๆในชีวิตเราคงไม่มีอะไรเกินไปกว่าเรื่องสุขภาพเนาะ เพราะคนรวยเวลาป่วยเป็นมะเร็งเป็นไงคะ ความสุขหายไปเลยนะคะ อะโทมี่เข้ามาแก้ปัญหาชีวิตพี่นันด้วยเฮโมฮิมแค่1 ซอง ตามหาอะโทมี่ขับรถไปศูนย์การเรียนรู้เลยเพราะว่าเฮโมฮิมมันดีเหลือเกินมันทำให้คนคนหนึ่งที่ตาเป็นหมีแพนด้าแล้วหน้าเป็นฝ้าเป็นกระเต็มไปหมดเลยนะคะกินเฮโมฮิมซองเดียวมันขับรถได้เป็นอาทิตย์ ตกใจเขาเอาอะไรใส่ต้องบอกน้องๆพาพี่ไปดูซิมันอยู่ที่ไหนขับรถไปเจอท่านสปอนเซอร์ที่ศูนย์การเรียนรู้ปรบมือให้กับเฮโมฮิมซองนี้หน่อยสิคะ คุณคิดว่าถ้าคุณทำธุรกิจอะโทมี่ไปคุณจะมีความ lucky อย่างนี้บ้างไหม มีความโชคดีอย่างนี้ไหมที่มีใครบางคนเดินตามหาเฮโมฮิมเข้ามาหาเรา แล้วมาพร้อมกับ PV 700,000 PV แบบนี้ค่ะ ซื้อแบบเนี้ยค่ะ อันนี้ก็คือวันแรกที่เข้าไปศูนย์การเรียนรู้นะคะ ซื้อหมดทุกอย่างที่เราเคยใช้ในชีวิตประจำวันอย่างเช่นโปรไบโอติกพี่นันก็รับประทานมาก่อนแต่รับประทานแบรนด์อื่นมันเป็นธุรกิจของคนอื่นไงคะ อะโทมี่มีโปรไบโอติกด้วยเหรอมีซื้อค่ะสปอนเซอร์งงเอ๊ะทำไมเธอรู้จักโปรไบโอติกเพราะตอนนั้นโปรไบโอติกยังไม่เข้าเมืองไทยใช่ไหมคะท่านสปอนเซอร์ ดังนั้นเนี่ยมันตอบโจทย์อะไรก็จากคนที่หน้าดำเป็นหมีแพนด้านะขวานฟ้าเรียกพี่ก็หน้าใสขึ้น ต้องดูวันนี้ว่าใสกว่าในรูปไหม ถ้าใสขึ้นก็ปรบมือให้ความหน้าใสหน่อยมาจากเฮโมฮิมมาจาก Absolute Cell Active Skincare มาจาก Synergy Ampoule มาจาก Spot Out มาจากทุกตัวเพราะว่าเราต้องสวยจากข้างในสู่ข้างนอกเนาะแล้วก็ จากการรับประทานเฮโมฮิมอย่างบ้าคลั่งนะคะในช่วงโควิดทำให้ กลัวตายกลัวตายไม่ได้ฉีดวัคซีนทำให้โรคที่เป็นมาตั้งแต่เกิดก็คือโรคเลือดจางเป็นพาหะทาลัสซีเมียนะคะ ผลตรวจเลือด3ปีล่าสุดนี่คือปีสุดท้ายนะเอามาให้ดูไม่มีภาวะโลหิตจางอีกแล้ว อันนี้คือ กำไรพี่นันเก็บกำไรแล้วจากการทำธุรกิจนี้เก็บกำไรแล้วค่ะสุขภาพดีแข็งแรงอายุ60ผ่านสะพานพระราม6มาหลายเดือนแล้ว เบาหวานไม่มี A1C 4.8 คิดดูเอานะ60นะไขมันไม่มีไตรกลีเซอไรด์ไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มี HDL LDL ดีหมดจบไหมคะสำหรับคนอายุ60น่าจะอยู่รอรับ30ล้านได้ไหม สมรรถนะแบบนี้นะคะแล้วก็คุณแม่อายุ79เริ่มทานเฮโมฮิมตอนนั้นมีโรคบ้านหมุนโรควูบโรคหัวใจเต้นอ่อนโรคเขาเรียกโรคชรา หมอบอกโรคชราไม่มียารักษาดูไปตามอาการพอเจอเฮโมฮิมเท่านั้นแหละทุกวันนี้เป็นสาวซ้ำน้อยค่ะกินส้มตำทุกวัน <laughs> อันนี้ก็ทานแบบนี้ค่ะนะคะแล้วก็อันนี้ก็คือคุณย่าคุณย่านี่คือเป็นแม่สามี ตรวจโรคเป็นโรคหลอดเลือดสมองอุดตันนะคะก็อยู่ใน ICU ประมาณ 4-5 วันพอออกจาก ICU เสร็จสิ่งแรกที่เราให้ทานก็คือเฮโมฮิมวิตามินซีโปรไบโอติกโสมอะไรพวกนี้แหละค่ะ ควบคู่ไปกับการรักษาของคุณหมอแล้วทำให้คุณย่านี่สามารถที่จะลุกเดินได้ภายในไม่ถึง2เดือนคนอายุ90นะคะแล้วทุกวันนี้ก็ใช้ชีวิตปกติได้ดังนั้นเนี่ยนี่คือกำไรที่พี่นันได้รับจากการรู้จักอะโทมี่ ไม่มีผู้ป่วยติดเตียงในบ้านเราเนาะแล้วโรคกรรมโรคเวรที่เป็นก็หายค่ะเห็นไหมคะโรคกรรมโรคเวรนะคะโรคกรรมพันธุ์เนี่ย แล้ว อีกอย่างหนึ่งคือธุรกิจอะโทมี่คือธุรกิจของการแบ่งปัน พี่นันไปที่เกาหลีไปที่ไชน่ามาเที่ยวนี้ เราได้เห็นการแบ่งปันในรูปแบบต่างๆหนึ่งในโครงการก็คือการ ผ่าตัด เด็กปากแหว่ง เพดานโหว่นะคะ ซึ่งพวกเราทุกคนเนี่ยซื้อสินค้าอะโทมี่เนี่ยเราได้มีโอกาสทำบุญค่ะ ทำบุญในหลายๆรูปแบบเพราะว่าอะโทมี่คือบริษัทที่มียอดในการจำหน่ายสูง ยอด บริจาคสูงที่สุดเมื่อเทียบกับยอดขายนะคะไม่ได้เทียบกับกำไรอันนี้คือธุรกิจที่ แบ่งปันของแท้นะคะปรบมือให้ท่านประธานผู้ที่เป็นผู้นำนะคะในการแบ่งปันให้เรานะคะและความรู้เกี่ยวกับทุกผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เราได้กินใช้ดูแลคนในครอบครัวเราก็ส่งต่อให้กับผู้บริโภคเราทุกคน หลายบ้านก็ได้ผ่านพ้นวิกฤตในชีวิตการเจ็บป่วยด้วยโรคร้ายแรงต่างๆสามารถที่จะประคองชีวิตจน ผ่านพ้นไปได้นะคะอันนี้คือมีเงินก็ไม่หายนะคะเพราะถ้าเกิดว่าไม่มีบุญไม่ได้ไปเจอเฮโมฮิมเนี่ยต่อให้เงินเยอะแค่ไหนก็เอาไม่อยู่นะคะแล้วก็อะโทมี่ก็คือปลายทางก็คือ Passive Income เดือนละ3ล้าน ที่สามารถส่งต่อให้กับทายาทคือลูกและหลานของเราเนี่ยต่อไปรวมเราถึง3รุ่น น้องแบงค์คำนวณแล้วประมาณ 1,800 ล้าน มันคือธุรกิจ 1,800 ล้านของจริง แต่ก่อนมีคนถามว่าทำอะไรอยู่นะคุยทั้งวันนะอ๋อคุยธุรกิจ 1,800 ล้าน พูดไปพูดมามันเป็นจริงนะอะโทมี่มันเข้ามาในมือเราถูกไม่ถูก แล้วอยากจะให้ทุกท่านดูภาพนี้ค่ะ เข็มเนี่ยค่ะ มันสามารถ ส่งต่อให้ลูกได้ เข็ม Imperial Master ถ้าตอนนี้ท่านเป็น Auto Sales Master บังเอิญเรื่องหยุดหายใจนะ เข็มนี้ก็จะส่งต่อให้ลูกเราอัตโนมัติทันที ความหมายคือทุกหยาดเหยื่อหยาดหยดของการทำงานของคุณน่ะมันส่งต่อให้ทายาทได้ อยากเป็นลูกสาวท่านไหมคะ หรืออยากเป็น Imperial ซะเอง เป็น Imperial ซะเองเธอเราจะได้ส่งให้ลูกหลานเราเนาะแล้วก็มันมีอุตสาหกรรมไหนที่รวยทั้งบ้านน่ะ บางอุตสาหกรรมนะ มีคนรวยคนเดียวในตระกูลนอกนั้นพี่น้องจนหมด ไม่สามารถแบ่งปันกันได้แต่ธุรกิจเนี้ย Imperial คนแรกคนนี้คนที่15เนี่ยนะคนสุดท้ายเนี่ยคนที่14เนี่ยรับ30ล้านนะคะแล้วในวันเดียวกันคุณแม่เป็น Crown Master รับอีก10ล้าน แล้วก็ น้องสาวนะคะรับ 1.5 ล้านเป็น Royal Master ครอบครัวเดียวรับเท่าไหร่คะวันเดียว เฉพาะ Mastership Promotion นะคะไม่เกี่ยวกับ General Commission ไม่เกี่ยวกับโบนัสนะ เกือบ100 ล้านอ่ะบ้านนี้รับอ่ะวันเดียวนะคะนี่คืออุตสาหกรรมที่มันใหญ่ขนาดไหน แล้วใครเป็นคนพาครอบครัวเราทำถ้าไม่ใช่เรา เพราะพี่น้องบางคนยังต่อต้านอยู่เลยตอนนี้ถูกไหมคะ เรามีหน้าที่ต้องเป็น auto sales ให้เร็วให้เขาเห็นว่านี่คือ โรงงานผลิตเงิน ที่ผลิตเงินให้ทุกเดือนนะคะแล้วก็ Imperial ทุกคนก็คือตำนานนะคะ เร็วๆนี้จะมี Imperial อีกหนึ่งคนแล้วใช่ไหมคะ แล้วอีกหน่อย Imperial จะขึ้นรับเดือนละ2คน3คนเป็นว่าเล่นเลยค่ะดังนั้นสิ่งที่คุณจะเริ่มต้นในธุรกิจอะโทมี่คือคุณต้องตัดสินใจเป็น Auto Sales Master ให้ได้โดยเร็วที่สุด มันต้องผ่านขบวนการการตัดสินใจค่ะ ถ้าไม่ตัดสินใจมันก็จะอยู่ตรงนี้แหละค่ะทำมั่งไม่ทำมั่งเดินหน้าถอยหลังนะคะการเป็น Auto Sales Master จึงเป็นคำตอบในธุรกิจนี้ ทำยังไงดีอะคะธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่อาศัยรากในการหยั่ง บางคนบอกว่าไม่เห็นได้เงินเลยไปทำอย่างอื่นดีกว่าคุณต้องรู้ว่าถึงแม้มันจะดูไม่เติบโตแต่ธุรกิจเรากำลังหยั่งรากลงไปแล้วรากมันมีสองข้างด้วยนะคะ บางทีมันลงรากเดียวรากหนึ่งยังไม่ลงมันก็เลยเหมือนยังไม่ได้เงินใช่ไหมแต่เราเติบโตทุกวันนะคะ อย่าท้อแท้นะคะ คลับของผู้สำเร็จเนี่ยมีรอทุกท่านอยู่พี่นันอยากจะแบ่งปันในเรื่องของการไปไชน่ามาอีกสัก 2-3 นาทีนะคะ ตอนนี้ธุรกิจอะโทมี่ที่เรารู้จักคือธุรกิจที่ไม่มีความเสี่ยงเหลือแล้ว ถูกไหมคะหรือใครยังเห็นความเสี่ยงอยู่ แต่สองคนนี้คือคนที่ take risk ก่อนเรา แจ็คกับเฟิร์นเนี่ยเป็นคนที่เริ่มทำธุรกิจอะโทมี่โดยที่ยังไม่เปิดสาขามาเลเซีย เขาทำงานฟรีอยู่2 ปีโดยไม่ได้คอมมิชชั่นแม้แต่บาทเดียว ในขณะที่ต้องมีค่ารถค่าน้ำมันค่ากินค่าอยู่ภายใต้ความกดดันภายใต้เปิดได้หรือไม่ได้เปิดได้เขาเสี่ยงไหม เสี่ยงเขาทุ่มทุนสร้างเลยเขาลาออกจากงานเดิมมาทำค่ะ นี่คือคนที่เห็นโอกาสถูกไหม อะโทมี่มันคือ vision ใครเห็นโอกาสคนนั้นก็ทำแล้วจบเร็วแต่ใครไม่เห็นโอกาสก็อยู่ตรงนั้นแหละค่ะ แล้วอีกท่านหนึ่งก็คือท่านนี้ค่ะท่าน ฟ้านเหวียนคุย คุยนะคุยนะ <laughs> ท่องมานะ ท่านนี้ก็ก่อนทำก่อนที่จะเปิดอะโทมี่ที่ไชน่า18 เดือน ก็อยู่บนความเสี่ยงเหมือนกันค่ะ แต่ทุกอย่างพอเปิดขึ้นมาทั้งสองท่านนี้เป็น Crown Leader Club ไปหมดแล้วอะค่ะ นี่คือคนที่มองเห็นโอกาสแล้วเขาก็ all in ก็คือทุ่มสุดชีวิตลงไป ดังนั้นเราไปไชน่ามาเราเห็นค่ะเห็นอะไรคะ เห็นบริษัทที่น่าทำงานที่สุด เห็นบริษัทที่กำลังจับมือกับโลจิสติกแบรนด์ซัมซุงนะคะเราไม่ใช่เครือข่ายขายตรงกระจอกกระจอกอีกต่อไปแล้วนะคะเราคือ ธุรกิจกระจายสินค้าระดับโลกทุกท่านเข้าร่วมจอยได้ฟรี เห็นโอกาสแล้วก็รีบทำ ชอบดูหมอไหมคะ ทำไมคนชอบดูหมอ อยากรู้อนาคตว่าจะรวยจะสวยจะเลิศไหมถูกไหมคะแต่มีสิ่งหนึ่งที่เราควรจะอยากจะรู้นะคือว่าแก่ไปฉันจะแข็งแรงไหมA-Care คือแอปพลิเคชันที่กำลังจะคลอดออกมาเพื่อจะเป็นคำตอบให้กับทุกคนว่า คุณจะอายุยืน100 ปีวิ่งได้รอรับเงิน30 ล้าน ในการตรวจสุขภาพนะถ้าตรวจสุขภาพธรรมดาเขาจะบอกแค่วันนี้ว่าคุณยังไม่เป็นอะไรแต่เขาไม่ได้บอกว่าอีก10 ปีข้างหน้านะ แต่ว่าเวลาตรวจในธุรกิจประกันชีวิตเนี่ย เอ้ยฉันไม่เป็นไรทำไมไม่รับอ๋อเขาตรวจดูอีก10 ปีข้างหน้าเขา take risk คุณ ดังนั้น A-Care จึงจะมาเป็นคำตอบแล้วพวกเราจะได้ใช้แอปพลิเคชันนี้ฟรีๆนะคะ สำหรับสมาชิกอะโทมี่ปรบมือค่ะปรบมือปรบมือให้ท่านประธานแล้วพอ A-Care มันคลอดออกมามันจะเป็นกระแสไปทั่วโลกอีกหน่อยคนจะถาโถมเข้ามาสู่อะโทมี่ทำตัวให้เป็นแบรนด์อะโทมี่เข้าไว้ค่ะ branding ตัวเองให้เป็นอะโทมี่เข้าไว้โพสต์ลง Facebook อย่าไปโพสต์ด่าคนอย่าไปโพสต์ ทวงหนี้อะไรอย่างเงี้ยโพสต์การเป็น brand ambassador ของอะโทมี่ค่ะความดีงามพระรามเก้าของอะโทมี่ทุกอย่างนะโพสต์ลงไปเพราะวันหนึ่งที่คนที่เขาถามหาอะโทมี่เขาจะได้วิ่งมาหาเราไงคะ นะคะโอเคไหมคะ เนี่ยกำลังก่อสร้างค่ะทุกอย่างที่อะโทมี่ทำไว้ให้เรานะคะ เนี่ยที่ประเทศจีนนะต้องบอกว่าคนเข้าร่วมประชุมในวันนั้นน่ะ 15,000 คน แล้วที่อะโทมี่สาขาประเทศจีนต้องบอกว่า ทุกท่านถ้าไปเกิดอยู่ที่นั่นท่านจะร้องไห้ตั้งแต่ดาบแรกเลย เพราะว่าสมัครสมาชิกเนี่ยได้เป็นแค่ผู้บริโภคไม่มีสิทธิ์ได้ matching นะคะ อยากได้ matching คุณต้องไปสอบเหมือนสอบตัวแทนประกันชีวิต เวลาสอบเขารัฐบาลสอบเขาให้สอบฟรีไหมเขามีค่าธรรมเนียมเขามีค่าเยอะแยะยุบยับใช่ไหมคะ แล้วคุณจะไปรับ matching กับเขาคุณต้องไปจดทะเบียนการค้า วุ่นวายไปหมดค่ะว้าวุ่นไปหมดแล้วเราจะขึ้น Sales Master นะ จะไปเป็น Diamond ต้องขึ้น3ครั้ง Diamond ต้องทำ3ครั้งถึงจะเป็น Sharon ถ้าไปเกิดอยู่ประเทศจีนเราจะเป็นยังไงคะ <laughs> เราร้องไห้เลยนะ แล้วประเทศไทยเป็นสาขาที่น่าอิจฉาที่สุดในโลก เพราะสมัครผู้บริโภคไม่ต้องใช้หลักฐานอะไรเลย แค่ใช้ชื่อ วันเดือนปีเกิดแค่เนี้ยสมัครได้แล้วอะ ลองไปดูประเทศอื่นที่ต้อง verify OTP ด้วยวีซ่าด้วยโอ้เยอะแยะไปหมดค่ะบอกให้นะคะ ดังนั้นคนที่เข้ามาในห้องประชุมหนึ่งเนี้ย12,000 คนคือนักธุรกิจทั้งหมด เขาไม่ใช่คนมาทำเล่น ๆ ดังนั้นการเติบโตถึงของจีนถึงก้าวกระโดดอย่างที่เราไม่คาดคิด แล้วเขาก็จะมี Imperial Master ในปีหน้าค่ะ ไหนใครจะไปบ้าง Success Tour ที่จีนปีหน้า ไปดูเวที Imperial นะตั้งใจไว้นะคะ แล้วก็ขึ้น Sales Master ขนาดขึ้นยากๆเนี่ยนะ ขึ้น 290 คน ขึ้นพร้อมกันไม่ได้เวทีจะหักค่ะ ต้องให้ขึ้น2ครั้ง Sharon Rose 30 กว่าคนใน1เดือน นี่คือการเติบโตที่มันแบบพลังทวีคูณของธุรกิจเครือข่าย แล้วอันนี้ก็คือ CEO ที่น่าเคารพของเราค่ะ ท่านเขียน life scenario ของท่านละ อีก 10 ปีเรามาดูท่านจะเป็น look แบบนี้ แล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างที่ท่านทำไว้ให้เรา ดังนั้นพี่นันสรุป Atomy คือ perfect opportunity คือโอกาสที่สมบูรณ์แบบสำหรับทุกท่าน อยู่ที่ท่านจะคว้าหรือไม่คว้าเท่านั้นเอง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ